สวัสดีครับอู spin9 ครับคุณผู้ชมครับมารีวิวเครื่องบินกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ Exclusive มากนะครับผมจะพาทุกคนไปขึ้น Private Jet นะครับซึ่งขึ้นที่เมืองไทยด้วยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะบินจากกรุงเทพไปที่เชียงรายกันนะครับแถมมันไม่ใช่ Private Jet ทั่วๆไปนะครับผมจะพาทุกคนไปขึ้น HondaJet ครับนี่คือ Private Jet ที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับในแง่ของความเป็น Private Jet ขนาดเล็กที่มีความไฮเทคอย่างมากครับ HondaJet เนี่ยเคลมว่า Private Jet ที่มีขนาดใกล้เคียงกันของเขาเนี่ยสามารถบินได้สูงกว่าบินได้ไกลกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับดังนั้นวันนี้สนุกแน่ๆนะครับเราจะได้ขึ้น Private Jet ที่เป็นยี่ห้อ HondaJet และแถมเป็นทะเบียนไทยที่จดทะเบียน Hotel Sierra ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับทีนี้หลายคนต้องมีคำถามสงสัยแน่เลยครับว่าการที่จะขึ้น Private Jet ในเมืองไทยเนี่ยต้องไปขึ้นที่ไหนนะครับก็จริงๆแล้วมีหลากหลายทางเลยนะครับนั่นก็คืออาจจะไปขึ้นกับ terminal ของเอกชนก็ได้นะครับที่เขาอาจจะเป็นเจ้าของ terminal ที่เช่าไว้อยู่แล้วนะครับหรือว่าจะไปขึ้นที่สนามบินเล็กก็ได้ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินใหญ่อย่างท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับพร้อมกับช่องทางใหม่ล่าสุดที่ทาง AOT เนี่ยเพิ่งเปิดขึ้นมาครับสิ่งนี้เรียกว่าช่องทางผู้โดยสารการบินทั่วไปหรือว่า General Aviation นะครับในการที่จะทำ terminal ตรงนี้เนี่ยรองรับกับผู้โดยสาร Private Jet โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่าขึ้นชื่อว่าผู้โดยสารที่จะบิน Private Jet แล้วเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างมากนะครับดังนั้นเขาเลยต้องแยกมาเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ปะปนกับ terminal ปกติเลยนั่นก็คือการบินด้วย Private Jet ที่ผ่านช่องทางนี้เนี่ยเราจะไม่เจอผู้โดยสารปกติทั่วๆไปเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยจะมีบริการมารองรับในนี้มี lounge นะครับที่รองรับเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เข้าออกได้อย่างรวดเร็วเป็นส่วนตัวมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาผ่านช่องทางนี้พร้อมกันแล้วก็ไปขึ้น HondaJet เพื่อไปเชียงรายกันครับ เข้ามาในนี้เนี่ยจริงๆแล้วพื้นที่เนี่ยไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็จะไม่ได้รองรับจำนวนผู้โดยสารจำนวนเยอะๆพร้อมๆกันนะครับแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการที่จะรับรองผู้โดยสารระดับ VIP เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า lounge นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราขึ้นเครื่องบินที่เป็น commercial jet ทั่วๆไปนะครับก็ผู้โดยสารพรีเมียมที่เป็น business class first class เนี่ยก็จะมี lounge ในการที่จะรับรองผู้โดยสารอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น terminal สำหรับผู้โดยสาร private jet ก็มีในส่วนที่เรียกว่า premium lounge เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มี facility ต่างๆครับที่ใกล้เคียงกับเราสายการบินที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนี่แหละครับนั่นก็คือมีที่นั่งพักผ่อนต่างๆนะครับที่จัดไว้อย่างสบายเลยนะครับมีความเป็นส่วนตัวอย่างมาก มีห้องประชุมนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ใช้แน่ๆนะครับเพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องทำธุรกิจอยู่ตลอดเวลานะครับก็สามารถ มาใช้ห้องประชุมที่มีความเป็นส่วนตัวได้ อาหารเครื่องดื่มต่างๆ มีบริการที่นี่สามารถ request ได้ล่วงหน้านะครับ อยากจะเป็นอาหารมื้อใหญ่เลยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ห้องน้ำของตรงนี้เนี่ยเป็นห้อง shower ด้วยนะครับ ก็คือสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดใครเดินทางไกลๆ หรือว่ามีแผนที่จะเปลี่ยน transit นะครับที่นี่เนี่ยก็สามารถที่จะแวะอาบน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญก็คือ Premium Lounge แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีเวลาในการปิดทำการนะครับ เพราะว่าผู้โดยสาร private jet เนี่ยไม่ได้มีตารางการบินที่แน่นอนนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะอยากบินกลางคืนดึกๆ มากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเขารู้อยู่แล้วว่ามี flight นะครับ ก็สามารถเปิดทำการกี่โมงก็ได้ตรงตาม schedule ของ flight ของเราเลยครับ ทีนี้จากเราเนี่ยก็จะถึงเวลาออกเดินทางนะครับ ภายในบริเวณ terminal ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องทางนะครับที่เป็นผู้โดยสารขาออกกับผู้โดยสารขาเข้าเหมือนกับ terminal ผู้โดยสารปกติเลยนะครับ แต่ว่าให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็มีขนาดที่ compact ลงมานะครับ เพื่อที่จะเหมาะสมกับการเดินทางด้วย private jet นั่นเองนะครับ ภายในเนี่ย facility ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งเรื่องรักษาความปลอดภัยก็คือมีการเอ็กซเรย์นะครับตามขั้นตอนปกติของการท่าอากาศยานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็น flight ต่างประเทศเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ตมนะครับ มีเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยมาประจำอยู่ด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราบิน domestic นะครับ ดังนั้นก็จะไม่มีขั้นตอนของการผ่านตมนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดผู้โดยสารเนี่ยเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ ในช่องทางของขาเข้าเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกับศุลกากรมาประจำเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเดินทาง domestic เนี่ยก็จะสามารถผ่านเข้ามาในช่องทางนี้ได้อย่างรวดเร็วทันใจเลย ไม่ต้องไปผ่านช่องทางของ terminal ที่แบบอาจจะต้องเดินไกลหน่อยนะครับ หรือว่ามีขั้นตอนที่จะต้องต่อคิวหน่อยครับ เข้ามาตรงนี้เนี่ยจะสบายมากๆเลยครับ เราผ่านขั้นตอนเรื่องของความปลอดภัยมานะครับ ก็มาอยู่ที่ Air Side แล้ว นี่คือ Air Side คือแบบจริงๆ ผ่านมานิดเดียวเองนะครับ ก็จะต้องขึ้นรถตู้ตรงนี้นะครับ เพื่อไปที่เครื่องบินกันครับ เราถึงเครื่อง HondaJet แล้วนะครับ นี้จอดอยู่ที่หลุม 8 นะครับ ที่สนามบินดอนเมือง ก็เรียกว่าลงจากรถตู้มา แล้วก็ขึ้นเครื่องได้เลยครับ เรามาอยู่ในห้องโดยสารของ HondaJet แล้วนะครับ HondaJet เนี่ยต้องถือว่าเป็น Business Jet ไซส์เล็กมากเลยนะครับ อยู่ใน category ของ VLJ หรือว่า Very Light Jet นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเรานับจำนวนที่นั่งนะครับ เราจะได้จำนวนที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ คือ 4 ที่ที่หันหน้าเข้าหากันนะครับ มันจะมี Business Jet ที่เล็กกว่านี้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีที่แบบหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ละ ผมคิดว่าที่หันหน้าเข้าหากันแบบคุยงานประชุมกันได้ มีโต๊ะสำหรับนั่งทำงานหรือว่าคุยงานกันได้แบบนี้เนี่ย ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นลำที่แทบจะเล็กที่สุดละที่ทำแบบนี้ได้นะครับ ตรงนี้ 4 ที่ด้านหน้าตรงนั้นจะมี jump seat นะครับ อีกที่หนึ่งมีนักบิน 2 นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ นี่เป็น business ที่มีห้องน้ำนะครับ เราอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยลำเล็กแบบนี้มีห้องน้ำให้ใช้ด้วยนะครับ พิสัยการบินไกลที่สุดของลำนี้เนี่ยตามสเปคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 430 nautical mile นะครับไกลแค่ไหน ถ้าเกิดเอาจุดศูนย์กลางจากกรุงเทพเนี่ยผมว่าไปได้ทั่วประเทศไทยอยู่แล้วแน่นอน ไปประเทศเพื่อนบ้านได้สบายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเริ่มออกจากเหนือสุด อย่างเช่นเชียงรายเนี่ยเราไปถึงใต้สุดของประเทศไทยเนี่ยน่าจะประมาณ1,000 nautical mile เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือๆเลยลำนี้บินไปทั่วๆ ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับโดยที่ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ถือว่าใช้งานในประเทศเราได้เป็นอย่างดีครับนอกจากนี้นะครับลำนี้ถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าเนี่ยโหจริงๆ cockpit สวยมากที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อไปนะครับลำนี้เนี่ยเป็น Certified Single Pilot ด้วยนะครับนั่นก็คือมีนักบินคนเดียวก็สามารถบินได้ ดังนั้นถ้าเกิดนักบิน 1 คนเนี่ยสามารถเอาผู้โดยสารไปได้สูงสุดนะครับ7คนบวกนักบินคนหนึ่งเลยครับ ตอนนี้เนี่ยเรา take off จากดอนเมืองขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังไต่ระดับความสูงอยู่นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดตามรีวิว flight เรามาเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่านี่เป็นเสียง cabin ที่เงียบมากเลยนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ที่ชาญฉลาดมากของ HondaJet นะครับที่เดี๋ยวเราจะไปเล่าอย่างละเอียดอีกทีตอนที่เราไปถึงที่เชียงรายแล้วนะครับว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยชาญฉลาดอย่างไรครับ ตอนนี้เราไต่ระดับความสูงเนี่ยซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือลำนี้เนี่ยสามารถทำความสูงได้สูงสุดถึง 43,000 feet นะครับ ดูจากขนาดเครื่องบินแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าไม่น่าไต่ได้สูงขนาดนั้น แต่ว่า HondaJet สามารถทำได้นะครับ เสียง cabin ที่เงียบดียังไงครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น business jet เนี่ยมันจะต้องมีหลาย ๆ สถานการณ์ที่เราจะต้องคุยกันบนเครื่องบินนะครับ ปกติแล้วนะครับเจ็ตแบบนี้เนี่ยในขณะที่ไต่ความสูงเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ มันจะต้องแบบว่าฮะหรือจะต้องเอาหูเข้ามาใกล้ ๆ กันนะครับ แต่เนี่ยเรานั่งห่างกันขนาดนี้สามารถคุยกันด้วยเสียงแทบจะปกติเลย อาจจะดังกว่าปกติเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับ ดีไซน์ตรงนี้เลยสำคัญมาก ๆ ครับ มาเล่าความไฮเทคอีกอย่างหนึ่งนะครับของ HondaJet ครับ เครื่องเนี้เขามี Wi-Fi ด้วย แต่ว่าไม่ใช่ Wi-Fi ที่ต่ออินเทอร์เน็ตนะ เป็น Wi-Fi ที่ใช้ internal ตรงนี้ครับทำให้เราใช้อุปกรณ์ตัวเอง อันนี้ก็ใช้ iPhone ตัวเองนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อแล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ ได้ รวมถึงดูข้อมูลได้ด้วยนะครับ ถ้าผมกด Flight Info ดูเนี่ยผมจะรู้เลยว่าตอนนี้เรากำลังบินจากดอนเมืองนะครับ VTBD เนี่ยไปที่แม่ฟ้าหลวงครับ VTCT นะครับ เหลือเวลาอีก 42 นาทีนะครับจะไปถึงนะครับ ตอนนี้เราทำความสูงอยู่ที่ 28,000 feet นะครับ เดินทางมาแล้วเท่าไหร่ยังไงเนี่ยเราเห็นหมดเลยนะครับ ground speed 418 นอตบินเร็วมาก อันนี้เนี่ยเกือบจะเท่าเครื่อง commercial jet ใหญ่ ๆ เลยนะครับ บินดอนเมืองเชียงรายวันนี้เราใช้ 1 ชั่วโมง 10 นาที ซึ่งผมว่าเท่ากันอะแต่ถ้าเกิดไปนับเวลาโหลดกระเป๋าเช็คองเช็คอินแล้วอันนี้เร็วกว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งได้เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ตรงนี้เนี่ยเราควบคุมพวกไฟต่างๆ ด้วยระบบไฟนะครับ เปิดปิดเนี่ยแตะจากตรงนี้แทบจะทันทีเลยด้วยนะครับ สามารถ dim ไฟ cabin ได้นะครับ หรือว่าทำเป็น scene ตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับ แล้วก็เฉดเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วสามารถกดเปิดปิดได้จากตรงนี้ หรือว่าจะมาเปิดปิดจากผ่านทางมือถือของเราเองก็ทำได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น Business Jet ที่มีความไฮเทคมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาพึ่งพาปุ่มเพียงอย่างเดียวนะครับ ใช้อุปกรณ์ตัวเองทำได้เลย ควบคุมแอร์ต่างๆนะครับ ปรับอุณหภูมิ ความแรงพัดลมนะครับ และที่ผมบอกว่าความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่เป็นเครื่องบินลำเล็กที่มีห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้เอง แต่ไม่ใช่ห้องน้ำธรรมดานะ ตามเข้ามาดูได้ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ส้วม ที่ ปิดลงมา แล้วก็เป็นเบาะที่นั่งนะครับ อีกที่หนึ่งได้ ซิงค์ล้างมือตรงนี้เป็น full sink เลยนะครับ คือเป็นซิงค์แบบ full size อย่างนี้เลย นี่น่าจะใหญ่กว่าเครื่องบิน commercial jet บางลำอีกนะครับ แล้วก็ทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับ ผมปิดให้ดูนะครับ อยากให้สังเกตด้านล่างนะครับ ตอนที่เราล็อกแล้วครับ อีกลูกเล่นหนึ่งในห้องน้ำนะครับ คือแม้กระทั่งว่าเรานั่งทำธุระอยู่ในนี้เนี่ยไม่ได้อึดอัดมากนะครับ HondaJet เนี่ยเขาออกแบบหน้าต่างตรงนี้ มีหน้าต่างเล็กๆนะครับ2อันด้านบนห้องน้ำนี้ด้วยนะครับ เพื่อความสบายจริงๆนะครับ อันนี้คือออกแบบแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของ interior มาก ผมพาดูเบาะที่นั่งด้วยนะครับ เห็นเบาะหน้าตาธรรมดาอย่างนี้เนี่ยเขามีความพิเศษหลายอย่างมากอย่างแรกนะครับ ก็คือมันสามารถเลื่อนได้อิสระมากครับ ปกติแล้วเราเจอเบาะอย่างเงี้ยเราจะเลื่อนขึ้นหน้าหรือว่าถอยหลังได้ แต่ตัวเนี้ยมันขยับซ้ายขวาแล้วก็เป็นแบบอิสระอย่างนี้เลย คือเราจะวนอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ เอาตำแหน่งที่เราสบายนะครับ สมมุติว่าผมเลื่อนขึ้นมา แล้วก็อาจจะขยับออกมาหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่ม space ให้กับเรานะครับ แล้วอีกอันนึงเราสามารถที่จะปรับเอนได้ แบบนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากจะวางแขนนะครับเขาซ่อนเอาไว้ครับ เพื่อที่ว่าพื้นที่บริเวณทางเดินตรงนี้เนี่ยจะได้มี space มากขึ้นเข้าออกห้องน้ำได้นะครับ แต่ว่าฉลาดมากนะครับที่เขาซ่อนที่วางแขนไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็เอาขึ้นมาแล้วก็เก็บเข้าไปอย่างนี้ได้ อันนี้เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะครับ เลื่อนออกมาได้ นอกจากนี้นะครับที่วางแขนฝั่งที่อยู่ติดกับหน้าต่างตรงนี้สามารถที่จะเปิดขึ้นได้นะครับ แล้วจะเจอกับหน้าจอเดียวกันกับจริง ๆ ที่เราสามารถ control ผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็กดผ่านมือถือสะดวกกว่าแหละ มีช่องเก็บของนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้ พาดูไปแล้วนะครับว่ามันก็คือโต๊ะนั่นเองนะครับ ผมชอบมากเพราะว่ามันเป็นโต๊ะจริงจังมาก คือมันเป็นโต๊ะไซส์ใหญ่อะเราสามารถที่จะเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่งทำงานกางกระดาษนั่งคุยงานกันได้ประชุมกันได้นะครับ อันนี้คือออกแบบจริงจังหรือว่าแม้กระทั่งกินข้าวก็สะดวกสบายนะครับ ให้มาทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดนั่งกันครบ 4 คนนะครับ ประชุมงานกันได้บนนี้นะครับ ไม่เสียเวลาในการเดินทาง อีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่ทาง HondaJet เนี่ยใส่มาให้ก็คือเรื่องระบบความบันเทิงนะครับ เราจะมองไม่เห็นว่าเครื่องบินลำนี้มีลำโพงอยู่นะครับ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า speakerless นะครับ ก็คือมีลำโพงแต่ว่าเราจะมองไม่เห็นลำโพงนะครับ อันนี้เป็น option ที่เราสามารถที่จะเลือกเพิ่มเติมได้ตอนที่เราสั่งซื้อ HondaJet นะครับ option นี้ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้ามีแล้วเนี่ยในระหว่างการเดินทางของเราก็สามารถที่จะเปิดเพลงระบบความบันเทิงต่างๆนะครับ ผ่านทางลำโพงของเครื่องบินได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาแบบว่าจ้องกับอุปกรณ์เล็ก ๆ ของเราหรือว่าใส่หูฟังนะครับ มันสามารถที่จะฝังไปกับตัวเครื่องบินตรงนี้ได้นะครับ พิสัยการบินสูงสุดของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับประมาณ 430 nautical mile นะครับหรือว่าบินได้ไกลสุดประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับซึ่งผมคิดว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มา interior แบบนี้เนี่ยก็เพียงพอต่อความต้องการนะครับในการใช้งาน 3 ชั่วโมงได้แบบสบายๆเลยครับ ผมพาทุกคนมานั่ง HondaJet วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมโดนป้ายยาอีกทีคือถ้าเกิดจะคุยกันแบบว่าโอ้ถ้าเกิดอยากมีเครื่องบินแบบเนี้ยอยากมี HondaJet อย่างนี้เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับแทนที่เราจะคุยให้คุณผู้ชมฟังคนเดียวเนี่ยผมพามาคุยกับคนขายเลยดีกว่า <laughs> พี่เติ้งนะครับเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Director of Sales ของ HondaJet ในไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ข้อมูลเราครบถ้วนมากแน่นอนนะครับเครื่องบินที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย HondaJet HA 420 อันนี้เป็นรุ่น Elite แล้วด้วยเนี่ย
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
HA 420 ตอนนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นปัจจุบันตอนปี 2000 ตอนนี้เราถ่ายปี 2021 กำลังจะขึ้น
ครับ
2022 ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นโมเดล Elite S แล้วครับ
ครับ
Elite S เนี่ยก็จะสตาร์ทที่ประมาณ 200 ล้าน 200 ล้านบาท
เอาคิดเป็นเงินไทยแล้วกันนะคือคูณมาเรียบร้อยเนี่ยประมาณกลมๆคือ200 ล้านบาทไทยคือ200ล้านบาทแบบไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆอยู่ละ
ใช่ครับ 200 ล้านบาทใช่ อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าเป็น business jet นะครับไม่ใช่เครื่องใบพัดนะ
ครับผม อ่าครับผม
ถือว่าไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง
คือคนที่เล่น business jet เนี่ยเขาจะรู้ว่า HondaJet อาจจะเป็นตัว entry เลยแต่อันนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าโห interior
ใช่ครับ
ใส่ใจมากแล้วก็การออกแบบเนาะเป็นเครื่องบินน้ำหนักเบาที่เสียงไม่ดังแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ในแบบในแง่
ครับผม
business จริงๆคือคุยงานจริงๆผมว่าบริษัทที่มีไซส์ใหญ่หน่อยก็น่าจะอยากมีให้ผู้บริหารใช้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันลดเวลาได้ค่อนข้างเยอะคุณหมูอย่างวันนี้เราไปเชียงรายเนี่ย
ครับ
เราแทบจะไม่ต้องเสียเวลาในการ boarding เลย
คือในแง่ของธุรกิจเนี่ยบอกว่าโหมันเร็วขึ้นชั่วโมงเดียวเองนะแต่ว่านี่เราต้องเสียค่าเครื่องบิน operating cost เท่าไหร่เท่าไหร่นี้เนี่ย
ใช่ครับ
บางทีชั่วโมงหนึ่งนั้นน่ะเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้ซื้อได้
ซื้อได้เพราะว่าเราสามารถทำธุรกิจภายในหนึ่งวันเนี่ยครบถ้วน
ไม่ต้องไปค้างคืน
ไปกลับ ไม่ต้องค้างคืนไม่ต้องรอตอนเย็นเราเสร็จงานเที่ยงเรากลับเที่ยงก็ได้
เราเสร็จงาน 2 ทุ่มไม่มีไฟกลับแล้วปกติเราก็กลับได้
ไม่มีไฟกลับเราก็กลับได้ใช่ครับ
ครับผมนอกจาก200ล้านบาท
ครับผม
ที่ต้องซื้อค่าเครื่องบินมาแล้วเนี่ยบริษัทที่ซื้อมาหรือสมมติว่าเศรษฐีอยากซื้อเนี่ย
อ่าครับผม
ต้องเจอค่าใช้จ่ายอีกต่อเดือนหรือต่อปีสักเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะแบ่งเป็น2 cost นะคุณหมู
ครับ
cost หนึ่งเป็น cost เขาเรียกว่า fixed cost fixed cost ก็คือเงินเดือนนักบิน ค่าจอดเครื่องบินค่า maintenance อะไรต่างๆเนี่ยครับ
ฮะ
ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็น running cost เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดคิดกลมๆที่200ชั่วโมงต่อปีแล้วกัน200ชั่วโมงต่อปีเนี่ยค่าใช้จ่ายจะตกชั่วโมงละประมาณ80,000 บาท
โอ้
ครับผม
200ชั่วโมงต่อปีคือหมายความว่าชั่วโมงที่ใช้เครื่องนี้บินนะครับ
อ่าใช่ครับ
คือช่วงที่เครื่องนี้ดับเครื่องเนี่ยไม่นับนะครับเพราะฉะนั้นบินจริงๆอย่างวันนี้ไปกับเชียงรายก็คือใช้ไป2ชั่วโมงเอง
ไม่นับ ใช่ครับ 2 ชั่วโมงถูกต้องครับ
นะครับ เราทำอย่างเงี้ยได้100ครั้ง
100ครั้ง
ใน1ปี
ในหนึ่งปี
นี่คือเฉลี่ยละของคนที่ใช้ business jet
ใช่ครับ
ซึ่งถือว่าใช้คุ้มมากนะ
โอ้ใช่
เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะบินอย่างเงี้ยสัก100ครั้งต่อปีนี่ก็
ใช่ครับ
คือ3วันบินอย่างนี้ทีนึงเนี่ย ก็ผมว่าหลาย ๆ บริษัทอาจจะบินไม่ถึงด้วยซ้ำนี่คือค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มเติมไปจากค่าเครื่องบิน200 ล้าน
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราคิด per seat เนี่ย อย่างเครื่องบินลำนี้นั่งได้7คนผู้โดยสาร7คน
ครับ
ถ้ากับคนละ12,000 13,000
cost 80,000 บาทต่อชั่วโมงที่พี่เติ้งพูดถึงวันนี้เนี่ยรวมค่าน้ำมันแล้วนะครับ
รวมค่าน้ำมันแล้ว
รวมค่าประกันภัยเครื่องบินแล้วนะครับรวมค่าหลุมจอดต่างๆ
ใช่มี
รวมเงินเดือนนักบินก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รวมทุกอย่างแล้วแหละ
รวมทุกอย่างแล้วครับผม
นี่คือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณนี้
ประมาณ
ต่อปีเนี่ยมีคอร์สเพิ่มอีกประมาณ 16-17 ล้าน
นั้นใช่ครับ
นะครับที่จะต้องจ่ายอายุเครื่องบินครับ ซื้อมาแล้วใช้ได้นานแค่ไหน
ในช่วงนี้ HondaJet เขามีการ warranty ให้
ครับ
1,000 ชั่วโมง มากับเครื่องเลย เพราะฉะนั้น คนที่ซื้อเครื่องไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันอยู่ใน warranty นี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับก็เคลมอะไรเคลมช่างได้ตลอด
ลำนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
จุดเด่นผมว่าด้วยความที่ Honda เนี่ยเขาเป็นบริษัททำรถยนต์มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้น การเข้าใจการใช้งานของ user เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์เรื่อง Space เอ่ยการวางของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเนี่ย Honda ทำได้ดี
ฮะ
นะครับการ maintenance ของ Honda เนี่ยก็ทำมาค่อนข้างโอเคด้วยครับ
ครับ
ก็คือว่าไม่มีจุกจิกครับเหมาะสมกับคนที่ต้องการที่จะเริ่มที่จะ
ฮะ ที่จะเริ่มนะเราใช้คำว่าเริ่มคือเหมือนกับว่า
เริ่มใช้เครื่องเจ็ตครับ
โอ้เห็นแล้วว่า private jet แล้วตอนนี้แนวโน้มคือเทรนด์น่ะ
ครับผม
คนเริ่มเดินทางด้วยเครื่องบินที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
ครับผม
อยากเห็นได้ชัดทั่วโลก
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเทรนด์เนี้ยเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็หลายๆบริษัทที่อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะต้องใช้ private jet
ครับ
ก็เริ่มคิดที่จะใช้
เริ่มคิดที่จะใช้
ฮะ
ก็แจ้งคุณอู๋นิดนึงว่าตอนนี้ปัญหาของ HondaJet ก็คือว่า คนที่มีเงินที่จะซื้อเนี่ย มันไม่สามารถรับเครื่องได้ตอนนี้นะ
คิวยาวมาก
ตอนนี้คิวไปถึงปี 2024 แล้ว
เอาเป็นว่ามีเงินวันนี้เนี่ยต้องรอ2ปีนะ
รอประมาณ 2 ปี
เรา land ที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแล้วเร็วมากนะครับ1ชั่วโมงนิดๆไม่ถึง1ชั่วโมง10นาทีด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวใครที่อยากดูข้างนอกรอบเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูนะครับที่นี่นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสวยมากครับลำนี้ ตามสไตล์นะครับของการบิน private หรือว่าการบิน general aviation นะครับมีอิสระอย่างมากนะครับเรามาลงเชียงรายเนี่ยเมื่อกี้เราพาทุกคนไปเที่ยวมาแล้วนะครับไปไล่ชาไปเสพอากาศเย็นๆนะครับไปเสพธรรมชาตินะครับของเชียงรายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแห่งนี้เนี่ยต้อนรับนะครับผู้คนที่ใช้เครื่องบินส่วนตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับผอ.ของท่าอากาศยานเชียงรายแห่งนี้เนี่ยเป็นนักบินเองด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนอย่างมากนะครับให้เครื่องบินเล็กๆเนี่ยมาเที่ยวเชียงรายกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็เอา HondaJet มานะครับซึ่งถือว่าโดดเด่นมากเพราะว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสวยงามอย่างมากโดยเฉพาะมุมด้านหน้าตรงเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันโดดเด่นจริงๆ มันสวยจริงๆนะครับ ผมอยากพาดู HondaJet อย่างละเอียดจากข้างนอกนะครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือวิธีการติด Engine หรือว่าบริเวณเจ็ตทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันแตกต่างจาก private jet ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเกิดเราไปดู private jet ในตลาดส่วนมากแล้วเนี่ยบริเวณเครื่องเจ็ตเนี่ยมันจะอยู่ติดกับ fuselage หรือว่าติดกับตัวถังของเครื่องบินนะครับ การที่เขาแยกออกมาตรงนี้เนี่ย HondaJet นะครับเรียกว่าวิธีการติด Engine แบบนี้ว่า OTWEM หรือว่า Over the Wing Engine Mount นะครับพอแยกเครื่องยนต์ออกมานะครับก็ทำให้บริเวณห้องโดยสารเนี่ยลดเสียงรบกวนที่อาจจะเกิดจากเครื่องยนต์ได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ติดกันนะครับลดแรงสั่นสะเทือนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแถมมันยังทำให้บริเวณพื้นที่ของห้องโดยสารเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วย เพราะว่าไม่ต้องเสียพื้นที่ไปกับบริเวณ engine ที่อาจจะต้องมาติดอยู่กับตัวถังนะครับนี่ถือว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมาก โดยเฉพาะเจ็ตที่มีขนาดเล็กแบบนี้ที่พื้นที่เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับทีนี้ให้สังเกตตำแหน่งนะครับของ engine นะครับเพราะตำแหน่งของ engine อยู่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ตัวถังของเครื่องบินเนี่ยมันไม่ได้ยาวมากนะครับแล้วก็เป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะครับส่วนมากแล้วเครื่องบินในไซส์นี้เนี่ยก็จะทำหางเป็น T-tail อันนี้เรียกว่าการออกแบบแบบ T-tail นะครับนั่นก็คือบริเวณหางส่วนแนวนอนเนี่ยจะอยู่คนละแนวกับเครื่องยนต์อยู่เสมอนะครับเพื่อป้องกัน turbulence ที่อาจจะเกิดขึ้นจากพลังของ engine ตัวเองนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าเครื่องเจ็ตเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นหางแบบ T-tail แบบนี้นะครับลำนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้การ control ของเครื่องบินลำนี้เนี่ยมี efficiency มากขึ้นนะครับก็คือบริเวณ winglet นะครับหรือว่าบริเวณปลายปีกตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นแนวตั้งที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียว แล้วก็อยู่ในแนวใกล้เคียงกันกับ engine ด้วยนะครับอันนี้เป็นดีไซน์ที่ทาง HondaJet เนี่ยออกแบบมาเป็นอย่างดีครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือเครื่องบินลำนี้เนี่ยจุผู้โดยสารรวมกับลูกเรือแล้วรวมกับนักบินทั้งหมดแล้วเนี่ยได้ทั้งหมด 8 ที่นั่งนะครับ 8 ที่นั่งเนี่ยในกรณีที่สมมตินะครับอ่ะเราจะโดยสารลำเนี้ยไปตีกอล์ฟกันนะครับพอจะตีกอล์ฟเนี่ยผู้โดยสารแต่ละคนก็จะมีกระเป๋ากอล์ฟใบใหญ่ๆ หรืออาจจะมีสัมภาระนะครับเพื่อได้ไปค้างคืนกันนะครับปกติถ้าเกิดเครื่องบินเจ็ตในไซส์นี้ไปกัน 8 คนเนี่ยไม่สามารถที่จะขนกระเป๋าหรือว่าถุงกอล์ฟไปได้ 7-8 ใบอย่างแน่นอน แต่ว่า HondaJet ลำนี้สามารถทำได้นะครับด้วยความที่ตัวถังของเขาเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างอ้วนนะครับค่อนข้างกว้างใหญ่ทีเดียวนะครับมีพื้นที่ในการเก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระได้มากพอสำหรับผู้โดยสารทุกคน และเผื่อว่านักบินเนี่ยตีกอล์ฟด้วยก็ได้นะครับกระเป๋ากอล์ฟถุงกอล์ฟ8ใบเนี่ยไปกับเครื่องบินลำนี้ได้แบบ full load เลยครับ ความน่าสนใจก็คือการออกแบบและการพัฒนาเครื่องบินเจ็ตลำนี้เนี่ยของ HondaJet นะครับทำโดย FAA เลยนะครับ นั่นก็คือเกิดขึ้นทุกอย่างที่สหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเครื่องบินที่ผ่าน Certify ของ FAA มาได้อย่างสวยงามตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยให้แรงมากขึ้นนะครับ ตอนแรกเป็น HondaJet ตอนนี้เป็น HondaJet Elite แล้วก็เพิ่งออกมาเป็น HondaJet Elite S นั่นเองนะครับ สังเกตดูนะครับว่าทางเข้าออกแน่นอนนะครับเหมือนกับเครื่องบินเจ็ตทั่วๆไป ก็คือจะอยู่ฝั่งซ้ายของลำตัวเครื่องบินก็คือประตูนี้นั่นเองนะครับเราก็จะสามารถเปิด ประตูออกมาเป็นลักษณะนี้ แล้วก็จะลงมาเป็นบันไดนะครับที่เราสามารถที่จะเดินขึ้นเครื่องได้เลยนะครับ4ก้าวเท่านั้นเองนะครับก็จะสามารถเข้าไปที่ห้องโดยสารของเครื่องบินลำนี้ได้นะครับมีทางเข้าออกเพียงทางเดียวนะครับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ชาญฉลาดมากเช่นเดียวกัน ก็คือเราจะเห็นว่าเครื่องยนต์เจ็ตเนี่ยมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับเขาอนุญาตให้นักบินเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์ฝั่งขวาได้ก่อนเพื่อที่จะเปิดแอร์นะครับให้ห้องโดยสารของ HondaJet เนี่ยเย็นฉ่ำๆไว้เลยทำไมต้องสตาร์ทเจ็ตฝั่งขวาก่อน เพราะว่าเจ็ตฝั่งซ้ายนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสตาร์ทไว้นะครับผู้โดยสารก็อาจจะขึ้นลงไม่สะดวก เพราะว่าจะมีลมจะมีแรงจากตัว engine เจ็ตตัวนี้เนี่ยมารบกวนการขึ้นลงของผู้โดยสารใครใส่ชุดราตรียาวๆก็อาจจะรู้สึกว่าขึ้นลงไม่สะดวกนักใช่ไหมครับ HondaJet ก็เลยบอกว่าสตาร์ทเครื่องยนต์ฝั่งนั้นไว้ก่อนได้ แล้วก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำๆเพื่อรอต้อนรับผู้โดยสาร VIP ที่จะเดินเข้าสู่เครื่องบินของเราครับเรื่องของ space เป็นจุดเด่นมากๆนะครับเมื่อกี้เราให้ดูแล้วว่าด้านหลังเนี่ยเก็บถุงกอล์ฟได้แบบ8ใบสบายๆนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเก็บน้ำหนักได้สูงสุดถึง 400 ปอนด์ด้วยกันนะครับด้านหน้ายังมีช่องให้เก็บของเพิ่มเติมอีก 200 ปอนด์ด้วยกันนะครับตรงนี้ถึงแม้ว่า space ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเขาใช้ทุกอย่างได้แบบเต็มที่จริงๆนี่เปิดขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นว่ามีช่องให้เก็บของเก็บสิ่งต่างๆได้อีกนะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยบางทีมันต้องติดไปกับเครื่องบินอยู่แล้วนะครับนั่นคือพวกช็อครองล้อนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีช่องตรงนี้เนี่ยมันจะต้องไปรบกวน space ภายในห้องโดยสารนะครับทาง HondaJet เนี่ยคิดมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับแม้ว่าจะเก็บอุปกรณ์ที่ต้องติดมากับเครื่องบินนะครับก็ยังเหลือพื้นที่มากพอให้จะเก็บกระเป๋าใบเล็กๆในนี้ได้อีกครับ ทีนี้เราพร้อมที่จะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ แต่ยังกลับไม่ได้เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็น system นี้ อันนี้เป็น system ไฮเทคมากนะครับที่ทาง HondaJet เนี่ยได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ผมเล่าเองคนเดียวคงไม่ได้นะครับ ผมอยู่กับพี่นศนะครับ ซึ่งเป็นกัปตันที่ได้ type rating ของ HondaJet
ครับ
เพียงไม่กี่คนในไทย
ใช่ครับสองคนครับ
นะครับ มีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นเองตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วพี่นศเนี่ยเป็นคนที่เฟอร์รี่เอาเครื่องบินลำนี้เนี่ยกลับจากอเมริกามาด้วย
ใช่ครับ
โอ้ stop ไป10กว่ารอบกว่าจะมาถึงเมืองไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือ system ที่เรียกว่า Garmin G3000 แล้วก็นี่คือเครื่องบินลำแรกรุ่นแรกที่ใช้
ใช่
G3000 ด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นการออกแบบร่วมกันระหว่าง Honda กับ Garmin เองด้วยซ้ำครับ
ก็คือเรียกว่า system เนี่ยออกแบบมาเพื่อ HondaJet เลยตั้งแต่แรกนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะประกอบไปด้วยจอดิจิตอลเยอะมากนะครับ อันเนี้ยคือจอขนาด 14 นิ้ว 3 จอ
อ่าใช่
เพื่อแสดงผลสิ่งต่างๆ ที่เปลี่ยนได้หลากหลายอย่างมากๆแล้วก็มี
อ่า
control ที่เป็น touch screen อีก 2 จอด้วยกัน
ครับผม
สำหรับนักบินซ้ายนักบินขวานะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับดอนเมืองกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะ take off แล้วนะครับ ได้clearance แล้ว เครื่องเร็วมาก <laughs> เครื่องเร็วมาก เวลาครับ โอเค โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเรากำลังไต่ขึ้นไปถึงความสูงระดับ 41,000 feet นะครับ ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับaircraft
ครับ
ที่มีไซส์เท่านี้
ใช่ครับถูกต้องครับ
เราขอหอแล้ว หออนุมัติแล้วที่
ใช่
41,000 แล้วก็เครื่องเราเนี่ยก็ไต่ถึงได้ด้วยที่ 41,000 นะครับ
ใช่ครับ
41,000 เนี่ยก็จะดีตรงที่ว่าอากาศจะนิ่งมาก
อากาศนิ่งแล้วก็
ครับ
drag น้อยครับ
ครับ
พอ drag น้อยเนี่ยทำให้เสียง แรงต้านอากาศมันน้อยลงทำให้ใน cabin เนี่ยมันเงียบมาก
อืมครับคือเราจะได้ทั้งความเงียบด้วยแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย
ครับก็ ประหยัดน้ำมันด้วยครับถูกต้องครับ
อืมครับ แต่ว่าก็ต้องมีบางอย่างที่ต้องแลกกันก็คือที่ความสูงเท่านี้เนี่ยเราอาจจะไปเร็วมากไม่ได้
ใช่เพราะว่ายิ่งสูงมากอากาศเบาบาง
ฮะ
performance เครื่องยนต์มันก็จะ drop ลงครับ
อืมครับลำนี้เนี่ยถ้าเกิดจะ cruise ให้ speed สูงที่สุดเนี่ยความสูงต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
Flight level 330คือประมาณ33,000 ฟุต
ประมาณ 33,000บวกลบนิดหน่อย
ใช่ใช่ครับ
นะครับจะไปได้เร็วสุดตามสเปคเขา
ใช่ก็ตอนนี้เราบินมาแล้วประมาณ23นาทีเรายังไต่ไม่ถึงจริงๆถ้าประมาณ
ครับ
Flight Level 430เนี่ยที่เป็น maximum ของมันเนี่ยจะใช้เวลาไต่ประมาณ30เกือบเกือบ 30 นาทีครับ
ครับ อืมครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเกือบ40,000แล้วนะตอนนี้ 39,000 แล้วนะครับ
เกือบ40,000 แล้วก็ถือว่าเร็วอยู่ครับได้อยู่ครับ
ครับ เราโชคดีมากนะครับคือ performance เครื่องเนี่ยโชว์ว่ามันสามารถไต่ได้ที่ความสูงสูงสุดเท่าที่สเปคของลำนี้จะไปได้เลยก็คือ Flight Level 430 43,000 feet เดี๋ยวเรารอไต่ถึง
ครับ
43,000 กันแล้วเดี๋ยวดูความเงียบ
ได้ ได้ครับ
ดูว่าประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ด้วยตอนนี้ประหยัดน้ำมันมากแต่ว่าเดี๋ยวขอขึ้นไปถึง 43,000 ก่อนเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูอีกทีครับ
ใช่ ครับ ได้ครับ
ในมุมของนักบินพี่นศบินเครื่องมาหลายแบบมาก
ครับ
HondaJet เป็นยังไงบ้าง
HondaJet นี่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมีเครื่องเป็นของตัวเองในระดับเครื่องเจ็ตแต่ไม่อยากให้มันใหญ่โตมาก
ครับ ฮะ
แล้วก็ใช้งานในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านในประเทศไทยเนี่ยจะเหมาะสมมากกับไลฟ์สไตล์ในการที่ถ้าคุณเป็นนักบินเองด้วยสามารถบินได้เพราะว่าเครื่องเนี้ย
อืม
มันออกแบบมาให้บินได้คนเดียวและบินได้ง่ายมากทุกอย่างมันช่วยเราหมดการออกแบบดีไซน์มันคำนึงถึงการบิน
ฮะ
สำหรับคนที่ สามารถทำการบินได้อย่างง่ายและสะดวก
ตอนนี้เราอยู่ที่ 43,000 feet นะครับที่เราบอกว่าความสูงเท่านี้เนี่ยนี่คือสูงสุดเท่าที่ HondaJet เนี่ยทำได้แล้วนะครับเราจะได้ข้อดีเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับมาดู
ครับ
fuel flow กันนะครับเครื่องยนต์ซ้ายกับเครื่องยนต์ขวาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300 ปอนด์ต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
ซึ่ง convert ออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ360ลิตรต่อชั่วโมงครับ
360 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าประหยัดมากถ้าเกิดเปรียบเทียบกันขามาเนี่ยเราบินที่ความสูง
ใช่ครับ ใช่
28,000 นะครับ
28,000
fuel flow เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ข้างละ500
500 ข้างละ 500 นะครับรวมกันแล้วเป็น
ครับผม
1,000 ปอนด์ต่อชั่วโมงนะครับ
ก็ประมาณ600ลิตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้เนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันกว่าขามาที่ flight level นี้นะครับประมาณ 40% ไม่น้อยนะครับ
ครับผม 40%ครับผม
เราเหลืออีกประมาณ 22 นาทีครึ่งจะถึงดอนเมืองนะครับเมื่อกี้เราคุยกันว่า
ครับ
cockpit เขาเนี่ยค่อนข้างไฮเทคมากหน้าจอที่เราเห็นเนี่ยคือ พี่โน้ตบอกว่าจอเนี่ยเรานับเป็น 3 จอนะ
เรานับเป็น 3 จอถูกต้อง
เพราะว่าจริงๆแล้วเราแบ่งครึ่งได้ด้วย
แล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม
เป็น 3 จอนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จอ
ครับ
ข้อมูลครบแบบนี้เนี่ยมีทั้ง checklist อยู่ในนี้ มีทั้งชาร์ต ในการ approach สนามบินต่างๆนะครับ มีทั้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบินกับการเดินทางของเราเนี่ยลด load ของนักบินไปได้เยอะมาก
เยอะมากครับเพราะว่าความมุ่งหมายในการให้ได้มาซึ่ง
ครับ
Certified Single Pilot เนี่ยเขาต้องลด workload
ฮะ
ต้องแสดงให้ Authority ในการ approve Single Pilot เนี่ยให้เห็นว่าเขาสามารถดีไซน์เครื่องที่สามารถลด load นักบินได้เพราะฉะนั้นพวกนี้การดีไซน์โดย
ครับ
มุมมองของนักบินเนี่ยทำให้ลด load การปฏิบัติการบินได้ทำให้สามารถทำการบินได้ด้วยคนเดียวด้วยความปลอดภัยได้
ฮะ ฮะสังเกตนะครับว่าเราขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้มีแท็บเล็ต ไม่ได้มี
Checklist
กระดาษปากกา checklist ที่เป็นเล่มหนาๆมาเลยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ทำในนี้เนี่ยมี
ชาร์ต ใช่ครับ อืม
checklist ที่เราสามารถติ๊กได้แต่ว่ามันเป็นดิจิตอลเท่านั้นเอง
ใช่
เราทำทุกขั้นตอนครบถ้วนโดยที่ตัวเราเองอ่ะไม่ต้องพกมาไม่ต้องหยิบไม่ต้องหาบ่อยๆนะครับถ้าเกิดเราใช้ตรงนี้ซึ่งผ่านการ train อยู่แล้วเราใช้ได้คล่องอยู่แล้วเปิดแต่ละอันขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วด้วยนะครับโอ้ถือว่าเป็นเครื่องที่นักบินก็จะบินได้สบายขึ้นด้วย
ครับผม ใช่ครับ
เราเดินทางกลับมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือประสบการณ์การเดินทางด้วย HondaJet นะครับต้องบอกว่าสุดยอดทั้งในมุมของผู้โดยสารแล้วก็ในมุมของนักบินด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์การนั่ง Business Jet ที่เจ๋งจริงๆนะครับยอมรับเลยนะครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ